นั้นก่อนที่จะได้รับ
เออ
ทำบุญใส่บาตรเราก็ไหว้พระรับศีลและรับพร
อาลานี่ชอบขนม หลานนี่ชอบขนมครับ
แล้วค่อยมาทำบุญใส่บาตรพระบนหลังช้าง เป็นการอนุโมทนาส่วนบุญ
<laughs> ตอนนี้ก็ใส่บาตรอยู่นะคะยังไม่
เป็นกวนเป็นอนุโมทนาบุญ
ยังไม่สุดเลยนะคะช้างสามสิบเชือกนะคะ
ฉะนั้นว่าเรามีให้อภัยซึ่งกันและกันกตัญญูสัตย์ซื่อ อโหสิวางไว้ อภัยเลิกแล้ว ทานไหนไหนก็ไม่เหมือนการทาน ให้อภัยซึ่งกันและกัน จะเคยมาดหมางงอน
เอาเก็บเก็บลูกเก็บเก็บเร็วเก็บลูกเก็บตังเก็บตังครับ
จะเคยความคิดที่ไม่ดีไม่งาม
เออเก่งเก่งเก่ง
ด้วยกาย
เอาให้พ่อเอาให้พ่อเออ
ด้วย วาจา ด้วยใจ
<laughs>
เราก็ให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน นะเมื่อเห็นกันก็ยิ้มแย้มแจ่มใส นั่นแหละเป็นสิ่งที่เราจะมัดจิตมัดใจ ไม่มีอะไรที่จะมัดจิตมัดใจคนเราด้วยความเมตตา ฉะนั้นทุกคนมีความเมตตาเรียกว่าพรหมวิหารธรรมสี่
อยู่นมดะบาทเถอะมืออยู่ดะบาท
นะพรหมวิหารธรรมสี่ไอ้ที่เห็นที่จะจำได้ก็คือพายไอบุญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าร่มก่อน ขอเข้าร่มก่อนครับ
ที่จำได้ที่มองเห็นตัวเล็กๆเชือกเล็กๆพาย
ถ่าย พอควานขอถ่ายแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งจัดทรงก่อนจัดทรงก่อน
ใบบุญกำลังใส่บาตรพระสงฆ์ นะ
เอานิ่งนิ่งลูกละ
ไม่ธรรมดา
ยกสูงยกสูง
คนเราเป็นมนุษย์สัตว์ที่ประเสริฐนะบอกง่ายสอนได้
เออ
ช้างเชือกใหญ่ตัวใหญ่ยังเอามาฝึกมาหัดได้ แม้แต่ลิงอยู่กลางป่าเราก็มาฝึกมาหัดได้
<laughs>
เราเป็นมนุษย์ ได้พบพุทธศาส้นา
มาแล ว
ทำไมจะสอนไม่ได้ ทำไมจะฝึกไม่ได้ พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า
ขอ ขอเพิ่มพลังก่อน <laughs> หยานสางมาหอดนะ
พระมาติมาตาปิตโร ปุพพาจริยาติวุจเร อาหุไนยาจะปุตตานังหารของป่า แล้วไปเห็นช้างมงคลซึ่งเป็นช้างเผือก
เดี๋ยวขอกินหญ้าก่อนเดี๋ยวค่อยไปใส่บาตร
ควรที่จะ นำมาไว้ในพระราชวัง
กินหญ้า
เมื่อได้ยินแล้วก็
กินหญ้าก่อน
นำควานช้างหลวง ตลอดพร้อมช้าง ร้อยเชือก ไปที่สระโปกรณี ก่อนที่จะไปนั้นนายพรานหลงทาง ออกจากทาง
เก็บเก็บ
หรือกลับบ้านไม่ได้ร้องห่มร้องไห้
อ่า เก็บให้พ่อครับเก็บให้พ่อ
พญาช้างเห็น
เออ เก่งเก่งเก่ง <laughs>
จึงช่วยออกจากป่า แล้วก็กำชับกับนายพรานว่า
เอาให้เลยลูกยื่นให้เลยลูกยื่นให้เลย
ดูก่อนพ่อมหาจำเริญ
อ่า <laughs>
เมื่อท่านเข้าไปถึงบ้าน อย่านำภัยจะเกิดขึ้นแก่เราเพราะเรามีแม่คอยดูแลเป็นช้างที่มีอายุมาก เป็นแม่ตาบอดอยู่ที่เทือกเขา รับปากรับคำลงจากเน่าวัว
หน้ามาหากันหันหน้ามาหากัน
เพื่อที่จะเอาไปให้แม่เอาไปเลี้ยงแม่
โอ้โห ดูสิน้องเขามีงาแล้วน่ะ ตัวเองไม่มีงา
พอประงกหัวขึ้นเห็นดังกระทึกคึกโคม
<laughs>
เห็นช้างร้อยเชือกล้อมเราไว้ ตัญญูรู้คุณ กตเวทีผู้ตอบแทนคุณ
โอ้ เออ
บิดามารดา ก่อนที่จะ
โอ้ย
นำ ช้างออกไปสู่ป่า
สุดหล่อนะสองสุดหล่อ
จึงให้ช่าง ในวังนั้น มาแกะสลักเป็นอนุสรณ์
ยังใส่บาตรไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวน้องวาก็จะใส่บาตรบ้าง
หรือเจดีย์อนุสรณ์แห่งความกตัญญู แล้วสลักเป็นพญาช้างไว้ แล้วปล่อยไป พญาช้างกลับถึงถ้ำ แล้วเอาน้ำพ้นเข้าไปที่หลังแม่ แม่จึงเอ่ยว่าฝนตกหาซาตานตอนทำไมตอนนี้ เราไม่ต้องการน้ำไม่ต้องการอาหาร ไม่ปูชนียานัง เอตัมมังคารมุตตมัง หมายความว่าการไม่คบกับพาล ให้คบกับบัณฑิต
ยังไม่เสร็จนะคะยังไม่สุดเนาะ
บูชาบุคคลผู้ควรบูชา
ช้างสามสิบเชือก
เอตัมมังคลมุตตมัง ทำสามอย่างนี้เป็นมงคล นั่นแหละเรียกว่ามงคลชีวิต มีสามสิบแปดมงคล
พี่วาจะถูต้นไม้แล้ว
ใดใครคนหนึ่งได้สาธยาย
ขอหลบล่มก่อนครับ
มนต์บทนี้จะเป็นสิริมงคลเพราะว่ามีสามสิบแปดมงคล ดังนั้นพี่น้องเราที่ใส่บาตร ถ้าจาก ประสงค์ รับประทานอาหาร ก็ที่โรงครัวหรือมีโรงอิม มุด
อ่ะแกเอานู่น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 
อำเภอสตึก
พี่วานู่นนู่นหยิบเอาลูก
จังหวัดบุรีรัมย์ นะผู้นำทางจิตวิญญาณ
ไม่เกะ
เจ้า จังหวัดบุรีรัมย์
เอาไปไหนแล้วอ่ะ ใส่บาตร
ชมรมปั่นจักรยานประกาศไว้วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีหน้า เจอกันที่นี่ เป็นการเอาบุญใหญ่ นะเอาบุญใหญ่ มีแต่เชือกใหญ่ๆเอ่อเรียกว่า งานช้างควานช้างท่านบอกว่างานช้างจริงๆ นะ
ใส่หรือยัง
นะควานช้างที่อาตมานั่งอยู่ตรงนี้ นะก็ จับภาพไปด้วยบรรยายไปด้วยพร้อมอาตมา
อ่ะน้องวาขอบคุณครับอ่ะลูกขอบคุณครับ
นะ
เก็บเก็บลูกเก็บเก็บเก็บขอบคุณครับก่อนครับผมเร็ว
ทำงานหนัก ไปหรือเปล่า พูดไม่หยุดเลย
ครับผมเอารางวัลกันลูก
รอบสอง
รอบสองละค่ะขอบคุณครับเอา
ไม่เอาเนี่ยเขิน
แล้วหนูหนู
โยมที่ได้เห็นการถ่ายทอดสด
อ่ะเร็วเร็วเร็วแน่หันไปหาย่าละ
และจะร่วมทำบุญ
มาเอากับคุณแม่เร็ว
พระครูพระครูไพจิกาสมาน
พี่วา พี่วา
ได้รับความเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำให้
โอ้ <laughs> ให้น้องพารุ่งด้วยให้น้องพารุ่งด้วยโอ้จะเอาแต่กระเป๋าใหญ่เลยลูก
รอหลวงพ่อพุทธเมตตา
อ่ะอ่ะเก็บลูกเก็บ อ่ะพ่อเก็บเอง
ประจำอุโบสถ ที่
เอาเอาเก็บลูกเก็บ
วัดหรือสำนักสงฆ์
เก็บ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 กับคุณแม่เก็บ
หนองพยอม
เออ
นะ ใครจะเป็นเจ้าภาพ
สงสัยจะเอาขนมกินค่ะแต่แกะเปลือกค่ะชอบ
หล่อพระประธาน หลวงพ่อพุทธเมตตาก็เจริญพร
ชอบขนมอย่างนี้ <laughs>
วันที่สามมิถุนายน และอย่าลืมเจอกันที่นี่ นะวันที่สามมิถุนา
ไอศครีมมาว่าไอไอศครีมก่อนลูก
อาพันบอกบุญ
โอ้ เอาถือเอาลูกละ
ให้ทราบ
โอ้ย
เพราะว่า
<laughs> เอา
ทำบุญอีกครั้ง
เอาลูกละ
นะในช่วงเดือนมิถุนา
สงสัยเขาเย็นสงสัยเขาเย็น
นะเพราะว่าจะรอ
อ่ะ โอ้แอปเปิลนั่น
พระไว้ประจำอุโบสถ
ได้ของมักแอปเปิลละ
เรียกว่าหลวงพ่อพุทธเมตตา
โอ้คำใหญ่เลยบัดนี้
ได้จำลองมาที่เจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดีย ลานที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้เป็นลานโพ เพราะว่าท่านชอบปลูกต้นโพ
น้องวาชอบกินขนมกรอบๆ
ท่านไปประเทศอินเดีย ที่ประ ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ของการตรัสรู้ ของพระพุทธองค์
<laughs>
แล้วมีความเคารพสักการะพระพุทธองค์
อย่าถูอย่าถู
ความเคารพ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งถู
ความอ่อนน้อมถ่อมตน จึงนำต้น
<laughs>
หรือเมล็ดมาเพาะไว้ที่วัด ญาติโยมดี ที่ต้นเดิม แต่ต้นเดิมนั้น
อ่าอ่าอ่าโน่นโน่นคุณแม่จะเอามาให้แล้วนุ่น
ได้ถูกลัทธิอื่นทำลาย
อ่ะเก็บครับเก็บ
แล้วต้นที่สองก็ถูกทำลาย
เก็บดีๆเก็บดีๆ
ต้นที่สาม
ขอบคุณครับ
พายุพัดล้มหัก
เอ อ
เหลือต้นที่สี่ยังมีให้เราได้พบเห็น ต้นที่ ศรีมหาโพธิ์ที่ประเทศอินเดีย ที่พุทธคยานั้น เป็นรุ่นที่สี่ ไม่ต่ำกว่าร้อยปี นะไม่ต่ำกว่าร้อยปี นั่นคือต้นพระศรีมหาโพธิ์ นะท่านอาจารย์